เอาจึงๆเลย เต้นหน่อยลุกขึ้นเต้นหน่อยกิน
ไหน
กินไม่รอดเอาลุกขึ้นลุกขึ้น พอเขาหักแห้งกันแห้งหักแห้งนะ
เลยเราไปเตะปลาเรา
ยังมือแรงนี่ขันโนมาบ่ได้เลย พอนอนเลย2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็สร้าง
โอ้หัวแตกเบิด
อยู่จังน่ะ
ไปย่ายป่อนไป
พ่อตะหูว่า มาฮอดแล้วแต่ขี้จังน้อยแล้วก็นั่งจังน้อย5 นาที 6 นาทีก็บอกว่าไปนอนกัน บ่มีปัญหา แต่สงสารที่มาแล้ว
ตัวน้อยมันเป็นทางตัด
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นนี่ไม่ร้อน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 ลุกขึ้นลุกขึ้น
ย่ำขึ้นพอนอนนะสิว่าไง
นอน
ใส่ปากเลย
ลุกขึ้นเอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
บ่สินอนให้กินนะครับ สินอนให้กินนะครับผม
เปลี่ยนลุกเปลี่ยน ลุกขึ้นเอาลุกขึ้นลุกขึ้น
บาลูกเฮ้ย เพื่อของกินแล้วสั่งได้
ไม่ได้กินได้กินหรอ
กินแล้ว
ฮึบ
เขานอนกับผืนตีไปว่านอนอยู่
ได้ลุงไปกันเด้อตามนั้น
เออตามนั้นล่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปวัดก่อน
คนมาอันพวกอันนี้นะพวก แขกที่เขามานอน
เดี๋ยวจะเข้ามา100 คนนะ
แต่เรียกว่ามาลอยคนคนเลยว่าให้มานอนอยู่นี่นั่นแบ่งกัน
มาวัดดีอะไรเสือน้อยนะครับ พอเอาเมลอนมากินเนี่ยเดี๋ยวจะป้อนให้มันเอา ถ้าผมป้อนนี่
ค่ะก็
ไม่ทันใจนี่ คือ
ก็มาเช็คบ้านมาบ้านไหนได้กี่คน
โอ้บ้านยายนี่ได้หลายคนอยู่
ได้หลายคนอยู่
ได้เท่าไรก็ได้แต่ว่าถ้าพัดข้างกล้วยนี่ว่าได้กินเนี่ยจับเสียก็แล้วกิน
นี่นะครับ
เอาท้องทองมาที่ เกี่ยวตั้งหายซ้ำมันเก็บตา
เอาสุดเร็วสุดเร็ว
เอาจริงๆก่อน
ดีใจ
จริงๆเอาจริงๆก่อนลูก
ผมเราเข้าใจว่ามันเหมือนเพิ่นหูจักกับสร้างมันมาดี
เขามาถ่ายคลิปออกช่องเขานะ
เขากันทำเห็ด
หมอพี่น้องใหญ่
พี่น้องนั่นล่ะ ก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละ อัน
เอาเต้นเลยเร็ว
เป็นอา
เต้นเลยเร็ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ซ้ำนี่ก็เต้นนะ เออให้ เอาเต้นดีพี่แค่ว่าเต้นดีเอา
เต้นก็เต้นมาเอาไม่เอาไม่เอาจริงๆชื่อเอาไม่เอาไม่เอา
เอาดีเอาดีเอาดีเอา
เอาเต้นดีๆก่อนเต้นสวยๆก่อน
เย้เต้นสองเทเองนะ
จริงๆชื่อ
แดงแดงเสียงนะ ตีแขวได้นะ ต้องป้อนเองด้วยวะ แซ่บ เงียบกิ๊บ เล่นฮอน สองจึกพอครับ
ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง
เต้นเยอะไม่ได้
ง่อนก็
เดี๋ยวจะเหนื่อย
บ่ได้แต่เบิ่งได้สินอนได้บ่ฮะ ฮะ นอนได้บ่นี่นอน
เออ
จับเอาเด้อ
ฉลาดนะครับ
กินเหมือนเป็นหน่วยผู้ใดก็บ่ได้กินเท่าเจ้าดอก
อ๋อ
บ่ได้กินดีก่อน
กิโลละ75 บาทนะครับนี่ ซื้อเมื่อวานก่อน เกือบ 3,000
ว่าเขาขายอยู่นั่นแพง ทุกท่านพลาดไหม กิโลละ110 บาทอยู่หั่น
อยู่ต่างถาวรนะต่างถาวรมันขายแพง
ขายแพงร้อยกิโลละ110 บาท
พระเยซูก็ถึง
แคนตาลูป อันนั้นแคนตาลูป
หมดแล้วบูบีอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีสวยๆก่อน
หวานครับอร่อยอร่อย ไม่ไงนี่
สวัสดีก่อนไม่เอาเลย
เอามาให้กินอีกแล้ว
ยิ้มแล้ว
เร็ว
ได้กินแน่หอมแล้ว
เดี๋ยวสิเบิกเงินไปซื้อดอก
บอกแต่จริงมันยังมาขัดเลย
แตงจริง
เอา
บัวบาน
จริงๆก่อนอ่ะจริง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 
อย่ามาตัวเล็กหน่อย
ตึงตึงตึงมันโบบีโบบี
ไม่มีอะไรกินนะครับ บัวบานไม่เต้นนะฮะ เสียชื่อบัวบานหมดนะครับผม
อัน เขามันป่วยหรือมือละ2,000กว่าเนาะมันกินเนาะ กินโลด FC โทรมากินเลยเขาอยากกินอะไรให้กินเยอะๆเลยกินได้ยิ่งดี ไปกินกล้วยเขาก็กินเนี่ยเพราะว่าเขาป่วย
พ่อ มีอีกบ่พ่อ โอ้โหมีอีกบ่มากินเนี่ย
ป่วยเป็นสั้นเนาะ
เอามากินได้แล้ว
ยังผลไม้ทุกอย่าง
บานหิวอ่ะ
คือกินไม่หล่อนอย่างเดียว
บานถึกจมแล้ววันนี้ วันนี้ตอนเช้ามายังได้ไปหาบัวบานเลยนะครับ เพิ่งมาเลย
ฮะ
ไปถ่ายแม่อยู่แม่เขาท้องเสีย
โมแมนเขาใช้ยาให้ เขาจะมากินเอาน้ำตาลซื้อน้ำตาลปี๊บมาซื้อน้ำตาลปี๊บมา
ไม่มีของกินนี่ไม่เต้นนะครับ บัวบาน
ใส่ เขาก็หูอีก แต่ว่าคือมือนี่ยัดบ่ยัดก็กินได้บ่เป็นหยัง มันแบบว่าเขาเศร้าไข่แล้วเขาก็อยากคือคนเฮาแล้วเนาะ
เนี่ย อย่ามากวน อย่ามากินมาเสือ
แล้วคนไห้นะ
มีแน่ เฮ้ บัวบ่มีนะกินหรอก โอ้ยเนาะ โอ้ดูงานะครับ เป็นหลุมเป็นนี่ละ ทำไมมันเป็นหลุมเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจนี่
นั่งสวด
ชึบชึบชึบ
พระกับพ่อพระ
เป็นเหมือน
บ่ยอม
ไม่ใช่ว่าเป็นแบนๆนะ เป็นหลุม เอ๊ะ แต่เมื่อคืนแล้วนี่ มันดมกันดิ ไปไป ครับ เริ่มเอาเสาะนะครับ เอาขาล่างวะพ่อใหญ่ นี่เสืออยากถึกเตะบ่
บ่มีคนเฮ็ดกับเขาวอีตาย
โอ้โห ห่างเลียดนะ ลูกไปตีอะไรจนห่างเลียดนะ
ไง
นี่เราต้องดูนะครับ ช้างเนี่ย
เฮ็ดกับเขาวทำไม
ห่างเลือดใส่ตีสะ โอ้โทษโทษโทษ สะกิดพ่อนิดๆนิดนึง สะกิดแปลว่ารักใช่ไหมครับ
เขามันต้อง
โอ้โห
กันนะ
เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาออซอเราแล้ว
เฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันบ่อยากนะบ่อยากเฮ็ดให้คนกินน่ะ
ดูนะ โอ้โหเตะเข้าไป เริ่มมาออซอแล้วครับผม
เออ
เฮ้ย
แต่เขาเจ้าเฮ็ดแต่ว่าคันผู้ใดมายามแม่จังซี่ก็
เฮ้ย เฮ้ยต้องบีบครับ
อาทิตย์คันสิกินข้าวเฮ็ดนี่ก็เตรียมหม้อข้าว ถ้วยจานหยังก็มีเรียบร้อยแล้วกับข้าวกับน้ำไปกินเอา กินแล้วไปไสไปมา
บิดเลยนี่เหมือนสร้อย
คันอยากนอนคันเขามานอนอยู่นี่ก็
บิดหูตอบิดหูไหม
มากินเอาเอง มีของ
บิดหูไหมเนี่ย
แต่ว่าแขก
กางเกงในก็ไม่ใส่นะลูก
งัวนี่
มาโชว์เล่นได้ไงเนี่ยฮะ
ตามันบ่ดีนี่ตา
สาวๆเห็นวิ่งหนี
บ่เอา
ป้าครับสาวๆไม่วิ่งหนีพ่อมีแต่วิ่งใส่ฮะ สาวๆวิ่งใส่ผมอะ
มันแม่นอยู่แต่ว่าเป็นบ้าไปเขาสิดื้อเขาสิฮู้จังซี่บ่ว่าเห็นเขาว่าสิเจ้าของเขาว่า
อย่ามันดื้อกว่านี้
เห็นเดี๋ยวครับเดี๋ยวได้เห็นเขาล้างครับ
เขาสิฮู้จักความจังซี่บ่
เอางั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวจะล้างบัวบานเดี๋ยวนะคอนเทนต์ที่สุดยอดมากเลยนะครับ FC เรียกร้องมา อยากเห็นบัวบานอาบน้ำนะครับ อาบก็เลอะเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนี่เล่นทรายเหมือนเดิม อ๋อพ่อสิงห์มาแล้วใช่ไหม พ่อสิงห์ตัดหน้าพ่อเสือได้ไงเนี่ย
สร้างมันฮู้อยู่แต่ว่าเจ้าของ
FC มาหาบัวบานนะครับ
สร้างเขา ปลูกไว้เลยเอายุ่งหยายุ่งหยังให้กินธรรมดาเอาน้ำกินธรรมดา
FC มาหาบัวบาน
กูถามเพื่อนด้วยนะ
บัวบานคิดถึง FC ทุกคนนะครับ
นั่นแหละ
มันบ่
หลายคนน่ะก็มี
มียาอย่างสิมาฉีดให้เขาอันนี้บ่
เอาให้กินแน่ให้กิน ตั้งปีนั่นแหละกินของข้าไปน้ำมันไหลมันบ่แม่นว่ามันไหลตั้งแต่มักเนาะมักมันก็ไข่ ออกไหลออก
อยากได้เมียพ่อ
ไหลอยู่
เอาอีกแล้วเหรอ พ่ออยากได้เมียใช่ไหมไม่ใช่บัวอ๋อ พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะแหมคุยเรื่องจริง ผมนี่เห็นผู้หญิงไม่ได้นะบัวบาน
พิจารณาแหละเนาะ
ผมเห็นผู้หญิงแล้วผมก็ลุกลี้ลุกลนนะครับ
ตาเสานี่หัวสร้างสิตกมันอยู่เด้ แต่เขาหัวสร้างตกมันแต่
ไปโอ้โหกลิ่นช้าง
ตาเสาไป เพิ่นบอก
ดูสิ
ของสุดท้าย
มันคืออะไรเนี่ยเป่า เป่าเร็วลูกเป่า เป่า
เขาไปบ้านน้องแหล่บ่ ลงมาเขาว่าแบบมันเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นสิย่างไปอันนี้มาเขาเอิ้นตาใส่ยางเต้นออกมาเกือบบ่ทัน
เอา เป่า
ทำไมเขาว่าเขา
เออเป่า
เห็นตา
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ เออ โอ้ยว่าจะไปดูช้างผสมพันธุ์นี่หว่าวันนี้
ที่ร้านนั่นไร
เอามา ถ่ายไว้ให้บัวบานดู หน้าบัวเต็มมา บัวยา ดูครับดูขี้ตา
ช้าง ไอ้ทองใบตกมัน
อืม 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 อืม
ฝากปลามาให้มันต้องฝากเนี่ย
งั้นหนูไปที่ไหนก็วันแต่ว่าเขา
โอ่งบบ
มันโต
โอ่งให้ตังค์คุณตาไปแล้วสงสัยต้องไปซื้อให้แกแล้วเนี่ย
เขาจะของ
คุณตานี่เอาตังค์
ไปเข้าไปก็บ่ได้เข้าไป
ไปแล้วไม่ยอมซื้อโอ่งนะบัว
ก็ต้องปล่อย
ต้องโทษคุณตานะ โอ้ อิหยังนี่ อะไรว่ามาสะกิดขาอยู่เมื่อกี้ โอ้ สุดยอดมาก เขาหยอกนะครับ ถ้าเขาเตะนี่คือคนเตะคนน่ะกับคนหยอกคน
ไปยังไงก็ เขาเสียน้ำไปกินยังไงมันก็แล่น
ดูโอ้ ถูถูถูคันคัน เสานี่ร้าวนะท่านผู้ชม เสานี่บัวทำร้าวแล้ว โอ้โห
กินน้ำอิ่มแล้วก็ตายเลย
หายแง่เนาะครับมันคนเฮาก็
หืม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 
ถ้าเราไปหลายคน
หืมหืมมอมแมมนะครับ มอมแมม ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะครับ
ส่วนมากเขาจะเอาต้นกล้วยให้มันกินนะ กินไกลๆสินะ
ตัวไปนี่คงจะเมียเยอะนะ เชือกนี้นี่
แต่แม่นเนี่ยมันก็เลยว่าคนก็หายแง่
บอกกันว่ากินสูงกินปัดคนหนึ่งก็มาเอามาลอกทางนี้ทางนึงทางนี้
ต้องเอาดินใส่ครับเพราะว่าเดี๋ยว
ว่ากัน เด้ว่า
สักพักมันจะร้อนนะฮะ ร้อนเสร็จ
เงยงาม
ต้องเอาดินมาโพกตัวนะครับ ถอยหลังมาแล้ว ถอยหลังมาแล้วมาหาเตะคนกันแน่วะ
มันบ่มีดอกของ มันกับ
อันนี้คือหยอกนะครับ โอ้โห
คุณเสกไปใส่แล้วคุณเสก อยู่นั่นอยู่นั่น
บ่รู้เรื่องคุณไปใส่
ก็หยอกอยู่
เขาเปิดไปหนึ่งเขาหยอก
อึบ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 
เขาเปิดวันที่1คนเดียวในโรงเรียน
บ่
เขาเปิดวันที่หนึ่งคือครับ
อืม
พร้อมกันเมื่อนั่นแหละได้หน่อย
หัวเขาเปิดโรงเรียนยังโรงเรียนกับพวกมึงเนาะ
โอ้โห
เราไปบุญ
พอมันงาม
มาดูครับมาดูครับ
แม่มันก็ง่ายงาม
โอเค เดี๋ยวไป
ลักษณะมันงามเลย
ซื้อเหล็กก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับมาแป๊บหนึ่ง ซื้อให้
เขาเป็นทางดาราเคยรู้เป็นทาง
หางดีก่อน ครับ
ดารานี่
สวัสดีครับ
น้องหมดนั่นสร้างตัวนั้นก็